สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของเราจะมานำเสนอแผนการตลาดของแบรนด์ Kingza นะครับ แบรนด์ขนมปูอัดทอดกรอบแบรนด์ Kingza นะครับ มีส่วนผสมของเนื้อซูริมิมากถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และยังมีเทคโนโลยีการรีดน้ำมันหลังการทอด ทำให้ได้ขนมที่กรอบเบาแล้วก็ไม่เลี่ยนครับ คู่แข่งทางตรงนะครับ มีแบรนด์คูซ่านะครับ ราคาเริ่มต้นที่ สี่สิบห้า บาท มีให้เลือกทั้งแบบกระปุกแล้วก็แบบซองนะครับ แล้วก็ยังส่งออกในต่างประเทศโซนเอเชียด้วยนะครับ ต่อไปนะครับเป็นแบรนด์โลตัสนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ สามสิบ บาทนะครับ เป็นแบรนด์ที่คนรู้จักในวงกว้างนะครับ แล้วก็ยังมีการเคลื่อนไหวผ่านทางเว็บไซต์แล้วก็แฟนเพจนะครับ ทำให้มีความน่าเชื่อถือครับ ต่อไปนะครับเป็นแบรนด์วาม่าชิปนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ สามสิบห้า บาทนะครับ เป็นมีให้เลือกหลากหลายขนาด แล้วก็มีให้เลือกหลากหลายรสชาตินะครับ ต่อไปนะครับคู่แข่งทางอ้อมครับ คู่แข่งทางอ้อมนะครับมีแบรนด์เป็นแบรนด์เลครับ เป็นแบรนด์ที่ครองตลาดอันดับหนึ่งของขนมขบเคี้ยวรสเค็มนะครับ มีให้เลือกหลากหลายรสชาติครับ ต่อไปนะครับเป็นแบรนด์เถ้าแก่น้อยครับ แบรนด์สาหร่ายที่แข็งแกร่งที่สุดในไทยนะครับ เป็นแบรนด์ที่มี loyalty ที่สูงนะครับ และแบรนด์สุดท้ายนะครับเป็นแบรนด์โก๋แก่ครับ เป็นแบรนด์ที่เปิดมานานกว่า สี่สิบ ปีนะครับ เอกลักษณ์คือถั่วเคลือบนะครับ และยังส่งออก ห้าสิบ ประเทศนะนะครับ มีให้เลือกมากถึง สิบ ไอเทมครับ จากการประเมินของศูนย์วิจัยกสิกรไทย คาดว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ มูลค่าการตลาดขนมขบเคี้ยวในไทยนะครับ จะอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบ ล้านบาทนะครับ ส่วนแบ่งตลาดขนมขบเคี้ยวในไทยนะครับ แบ่งออกเป็น สาม กลุ่มดังนี้นะครับ กลุ่มขนมขบเคี้ยวรสเค็มเผ็ดนะครับ ครองตลาดอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อไปนะครับเป็นกลุ่มขนมปังและบิสกิตนะครับ ครองตลาดอยู่ที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ และกลุ่มสุดท้ายนะครับ กลุ่มขนมจากสาหร่ายเนื้อสัตว์และธัญพืชนะครับ ครองตลาดอยู่ที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ แนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ขนมขบเคี้ยวรสเค็มเผ็ดนะครับ คาดว่าจะเติบโตอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ
ต่อมานะคะ SWOT จุดแข็งนะคะ ข้อที่ หนึ่ง แบรนด์มีเทคโนโลยีการรีดน้ำมันหลังการทอดค่ะ ข้อ สอง แบรนด์มีรสชาติให้เลือกหลากหลายมาถึง แปด รสชาติค่ะ ข้อ สาม มีการจัดจำหน่ายทั้งออฟไลน์และออนไลน์ค่ะ ข้อ สี่ นะคะ แบรนด์มีส่วนผสมของเนื้อปลามากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ จุดอ่อนนะคะ ข้อที่ หนึ่ง แบรนด์ยังไม่เป็นที่รู้จักค่ะ ข้อ สอง การสื่อสารทางการตลาดยังขาดความต่อเนื่องค่ะ ข้อ สาม แบรนด์ยังไม่มีเว็บไซต์น่าเชื่อถือค่ะ ข้อ สี่ ข้อมูลเกี่ยวกับแบรนด์มีน้อยค่ะ โอกาสนะคะ กระแสนิยมของผู้บริโภคชาวไทยที่ยังชื่นชอบรสชาติจัดจ้านค่ะ ข้อ สอง นะคะ มีโอกาสส่งออกไปยังประเทศเพื่อนบ้านค่ะ ข้อ สาม นะคะ มีการเติบโตของแพลตฟอร์มออนไลน์ และตลาดอีคอมเมิร์ซค่ะ อุปสรรคนะคะ ข้อที่ หนึ่ง มีการแข่งขันสูงจากแบรนด์รายใหญ่ค่ะ ข้อ สอง เทรนด์สุขภาพค่ะ ข้อ สาม พฤติกรรมผู้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วค่ะ
ในส่วนของ เอส ที พี นะคะ Segmentation เราได้แบ่งเป็น Generation Lifestyle และ Behavior ค่ะ และกลุ่มเป้าหมายหลักของเราเป็นกลุ่ม Gen Y ที่มีอายุ ยี่สิบ ห้าถึงสี่สิบสี่ ปี มีไลฟ์สไตล์การกินแบบ V-Time และ Positioning คือ ปูอัดทอดกรอบที่ผ่านกระบวนการทอดและอบไร้น้ำมัน และปูอัดทอดกรอบที่มีส่วนผสมจากเนื้อซูริมิมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ และจากการที่เราได้ทดลองทำคอนเทนต์ลงใน TikTok นะคะ หนึ่งในข้อที่ได้เปรียบและโดดเด่นของ TikTok คือ สามารถเข้าถึงผู้ชมได้จำนวนมากในระยะเวลาอันรวดเร็ว ตัวอย่างคลิปที่เราได้ลงใน TikTok เช่นคลิปนี้ค่ะ
นี่นะครับทุกคน อยากจะบอกทุกคนนะครับว่า ใครมาอยู่มหาลัยแล้วมาเช่าหออยู่กับเมดนะครับ เลือกเมดดีๆดูเมดเราสิ เละเทะมาก ดูดิ
Kingza ปูอัดทอดกรอบ กรอบจริง ฟินจริงต้อง Kingza
โดยเราจะนำเสนอการวางแผนการสื่อสารการตลาดของแบรนด์ Kingza ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า โดยออกแบบให้สอดคล้องกับพฤติกรรมของผู้บริโภคตามลำดับขั้นของ ไอดา เพื่อพาผู้บริโภคจากการรับรู้ไปจนถึงการซื้อซ้ำผ่านแคมเปญต่างๆ ภายใต้ธีม Bird of Fun ระเบิดความสนุกในทุกคำ และสโลแกนกรอบจริงฟินจริง ต้อง Kingza ค่ะ
มาเริ่มต้นกันด้วยเดือนมกราคมกับแคมเปญ Zero Branding นะคะ โดยแคมเปญนี้นะคะ เราจะให้เจ้าของแบรนด์นะคะเล่าเรื่องราวของแบรนด์ลงโซเชียลมีเดียอย่าง TikTok Facebook และ Instagram ค่ะ โดยการเล่าเรื่องราวนี้นะคะ เราจะเน้นความธรรมชาติความเป็นกันเองนะคะ แล้วก็เล่าที่มาของแบรนด์เป็นสั้นๆ เป็น อี พี เพื่อให้ผู้ชมนะคะ ได้ติดตามได้อย่างต่อเนื่องค่ะ และต่อมานะคะ เราจะแต่ง jingle ให้กับแบรนด์ Kingza ค่ะ ในยุคที่ผู้บริโภคให้ความสนใจน้อยลง การสร้างการจดจำแบรนด์เป็นสิ่งสำคัญค่ะ โดยเรานะคะจะเลือกใช้กลยุทธ์ Music Marketing นะคะ โดยการแต่ง jingle นี้นะคะ จะแต่งเป็นเพลงสั้นๆ ทำนองทำนองสนุกนะคะ แล้วก็ทำนองติดหูค่ะ จะช่วยสร้างการจดจำแบรนด์ผ่านเสียงที่เข้าถึงอารมณ์ผู้ฟังได้ทันทีค่ะ โดย jingle นะคะยังเหมาะกับแพลตฟอร์มอย่าง TikTok ค่ะ ที่ดึงความสนใจเพียงไม่กี่วินาทีแรกค่ะ และต่อมานะคะสำหรับเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ เราจะจัดทำแคมเปญปูถล่มตึกค่ะ โดยทางแบรนด์นะคะ เลือกใช้กลยุทธ์การโฆษณาผ่านสื่อ Out of Home อย่างบิลบอร์ดค่ะ ที่ยังคงมีประสิทธิภาพสูง แล้วก็เข้าถึงผู้บริโภคได้จำนวนมากอีกด้วยค่ะ โดยเรานะคะมีเป้าหมายในการสร้างการรับรู้แบรนด์ค่ะ โดย Kingza นะคะจะเลือกติดตั้งป้ายนะคะ บริเวณหน้าห้างทองโซเซ้งเฮงย่านเยาวราชค่ะ ซึ่งย่านนี้นะคะเป็นย่านแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยม และผู้คนนะคะมักหยุดถ่ายรูปและแชร์ลงโซเชียลมีเดียได้อีกด้วยค่ะ และต่อมานะคะ ในเดือนเมษายนค่ะ เราจะจัดทำป้ายข้างทาง Kingza ซ่าทั่วไทยค่ะ ทางแบรนด์นะคะ เลือกใช้กลยุทธ์การตลาดแบบกองโจรค่ะ เพื่อสร้างการจดจำแบรนด์ในช่วงเทศกาลการเดินทางกลับภูมิลำเนานะคะ โดยป้ายนี้นะคะ เราจะออกแบบให้น่าสนใจ แล้วก็จับใจผู้พบเห็นได้ทันทีค่ะ โดยวิธีการติดตั้งนะคะ เราจะติดตั้งป้ายเรียงข้อความสื่อสารของแบรนด์แบบนี้เลยค่ะ
ค่ะ ต่อไปเดือนพฤษภาคมนะคะ เราได้ทำแคมเปญกรอบสนั่น บี ที เอส ค่ะ โดยเรานะคะได้เห็นว่าในแต่ละวันเนี่ยมีผู้ใช้งาน บี ที เอส จำนวนมาก และตรงกับกลุ่มเป้าหมายลูกค้าขนาดใหญ่ เราจึงได้ใช้กลยุทธ์ Out of Home ค่ะ โดยการใช้พื้นที่ บี ที เอส สายสีเขียวอ่อน จากสถานีคูคตถึงสถานีเคหะ และยังได้มีการแรปเป็นสื่อโฆษณาตรงบันไดสถานีอโศกค่ะ โดยแคมเปญนี้นะคะจะสร้างการรับรู้และทำให้เกิดการจดจำแบรนด์นั่นเองค่ะ ต่อไปเดือนมิถุนายนนะคะ ซึ่งเป็นเดือนที่ตรงกับวันสิ่งแวดล้อมโลก เราจึงได้ทำ ซี เอส อาร์ ชื่อโครงการว่า Kingza พารักสู่ทะเลค่ะ ซึ่งจะเป็นการปลูกปะการังเทียมนะคะ โดยเรานะคะต้องการฟื้นฟูระบบนิเวศใต้ท้องทะเล เพื่อที่จะสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับแบรนด์ และยังสะท้อนถึงหัวใจของแบรนด์นะคะ ที่ได้มีการนำวัตถุดิบจากธรรมชาติมาใช้ในการผลิตสินค้านั่นเองค่ะ และต่อไปนะคะจะเป็นเดือนกรกฎาคมค่ะ เราได้ใช้กลยุทธ์ sponsorship ในช่อง YouTube ชื่อดัง สอง ช่องได้แก่ หนึ่ง ช่องโอฮาน่าในรายการโอฮาน่าเกมการ์ด และ สอง ช่องเทพลีลาในรายการคำต้องห้ามค่ะ โดยเรานะคะต้องการนำเสนอสินค้าของเราผ่านการเข้าไปอยู่ในคอนเทนต์อย่างแนบเนียนค่ะ และเรานะคะได้เห็นว่าในปัจจุบันเนี่ยกลุ่มลูกค้าเป้าหมายของเรานะคะ ได้มีการใช้สื่อความบันเทิงมากขึ้นผ่านทาง Facebook และ YouTube ค่ะ
และในเดือนต่อไปนะครับ เดือนสิงหาคมนะครับ เรานะครับได้มีการจัดกิจกรรมชิมลุ้นทายครับ เป็นการสัมภาษณ์ที่กลางสยามนะครับ เนื่องจากเป็นพื้นที่ที่มีคนพลุกพล่านเป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งเราก็จะถามคำถามเกี่ยวกับว่า คุณรู้จักแบรนด์ Kingza ไหม คุณเคยกินปูอัดทอดกรอบ Kingza ไหม ซึ่งหลังจากการถามคำถามนะครับ เราก็จะมีการให้ชิมแล้วก็ทายรสชาติครับ สำหรับผู้ที่ทายถูกนะครับ ก็จะได้รับฟรีไปเลยครับหนึ่งห่อ ซึ่งก็จะทำให้ผู้บริโภคนะครับรู้สึก มีส่วนร่วมกับแบรนด์แล้วก็ผูกพันกับแบรนด์ครับ ส่วนในเดือนต่อไปนะครับ เดือนกันยายนนะครับ เราได้มีการประชาสัมพันธ์กิจกรรม ซี เอส อาร์ นะครับ ที่จะจัดขึ้นในเดือนตุลาคมนะครับ โดยเราจะครับจะใช้แพลตฟอร์มออนไลน์ของทางแบรนด์ทุกแพลตฟอร์มนะครับ ในการประชาสัมพันธ์ตลอดทั้งเดือนนะครับ เรานะครับจะนำเงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ไปบริจาคให้กับศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งเพชรบุรีนะครับ พร้อมกับสโลแกน หนึ่งคำของคุณเท่ากับหนึ่งก้าวของการพัฒนาครับ สำหรับเดือนต่อไปนะครับ เดือนตุลาคมนะครับ สืบเนื่องจากเดือนที่แล้วนะครับ ที่เราได้มีการประชาสัมพันธ์นะครับ เดือนนี้นะครับ เราก็จะมีการจัดกิจกรรม หนึ่งการซื้อ หนึ่งการให้ครับ โดยเรานะครับจะนำรูปภาพแล้วก็วิดีโอนะครับ ที่บันทึกระหว่างการจัดกิจกรรมนะครับ ไปประชาสัมพันธ์บนแพลตฟอร์มออนไลน์ของทางแบรนด์ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ ซึ่งก็จะทำให้แบรนด์นะครับ มีภาพลักษณ์ในการให้ความสำคัญกับความยั่งยืน แล้วก็มีความรับผิดชอบต่อสังคมด้วยครับ และในเดือนต่อไปนะครับ เดือนพฤศจิกายนนะครับ เราได้มีการใช้กลยุทธ์ เอ เอส เอ็ม อาร์ ครับ ซึ่งก็จะทำให้ผู้บริโภคนะครับ รู้สึกอินไปกับเสียงกิน เกิดความอยากทานอาหาร แล้วก็กระตุ้นการทดลองซื้อด้วยครับ ซึ่งเรานะครับจะใช้แพลตฟอร์ม TikTok เป็นหลักครับ แล้วก็ไปร่วมมือกับอินฟลูสายกินชื่อดังต่างๆ อย่างช่องคุณมาวิน ช่อง วี วี Memory ช่อง Happy Being Style แล้วก็ช่องคุณโบกัญญารัตน์ครับ และในเดือนธันวาคมนะครับ เราได้มีการแจกของรางวัลนะครับ ในกิจกรรม Lucky Box กับ Kingza ครับ โดยเรานะครับจะนำ Lucky Card นะครับใส่ลงไปในกล่องปูอัดทอดกรอบ Kingza ซึ่งมีทั้งหมดอ่า ยี่สิบสี่ ซองนะครับ ซึ่งผู้เข้าร่วมนะครับจะต้องทำการซื้อปูอัดทอดกรอบจำนวนหนึ่งกล่องหรือมากกว่านั้นเพื่อลุ้นรับของรางวัลนะครับ โดยเรานะครับจะแจกเพียงแค่ สอง รางวัลนะครับ ซึ่งมีมูลค่ารวมกันมากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น บาทครับ ซึ่งก็จะทำให้ผู้บริโภคนะครับรู้สึกคุ้มค่าแล้วก็มีส่วนร่วมกับแบรนด์ครับ และสำหรับค่าใช้จ่ายแคมเปญตลอดทั้งปีนะครับจะอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดร้อย บาทครับ และสำหรับกำไรสุทธินะครับที่จะได้จากการจัด แคมเปญในครั้งนี้นะครับจะอยู่ที่ หกล้านสองแสนสองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก บาทครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ